สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอไทย หลังจากห่างหายไปนานนะคะ คลิปนี้ต้อยจะพามาสัมผัสกลิ่นอายความงดงามของวัฒนธรรมล้านนาในบ้านทรงไทยค่ะ ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ บ้านสวยที่ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยกับความสะดวกสบายสมัยใหม่ค่ะ พร้อมบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ รายล้อมไปด้วยต้นไม้ เหมาะสำหรับพักอยู่อาศัยและพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ บ้านหลังนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่ติดกับถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดค่ะ เป็นถนนเส้นสันทรายดอยสะเก็ดนะคะ
อยู่ใกล้อำเภอเมืองเชียงใหม่แค่ สิบสาม นาทีเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวต้อยจะพาชมเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ตั้งแต่ทางเข้าเลย บ้านหลังนี้นะคะจะตั้งอยู่บนที่ดินสามแปลงด้วยกันค่ะ มีเนื้อที่รวมเกือบสองไร่นะคะ จะแบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ จะมีบ้านสองชั้นเป็นบ้านปูนนะคะหนึ่งหลัง มีพื้นที่ใช้สอยขนาด สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ และบ้านทรงไทยที่อยู่ด้านหลังถัดไปนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปซ้ายมือด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสวน ส่วนซ้ายมือด้านหน้าก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ แล้วก็จะเป็นป้อมยาม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เดินเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านทรงไทยค่ะ ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นสวนอยู่นิดนึงนะคะ จะมีทั้งไม้ประดับแล้วก็เป็นไม้ผลค่ะ ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลำไย แล้วก็จะมีต้นมะม่วงด้วยค่ะ มีทางเดินให้เดินไปถึงด้านหลังเลยค่ะ ชิดรั้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ข้างเคียงเพื่อนบ้านก็มีต้นไม้กันเยอะเลยบ้านหลังนี้อยู่ใจกลางของความสะดวกสบายค่ะท่านผู้ชม เดินทางง่ายมากๆเลยนะคะ
ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่แค่ สิบสาม นาทีค่ะ ตลาดนะคะแค่ สอง นาทีค่ะ แล้วก็จะมีโลตัสโกเฟรชนะคะ แค่ หนึ่ง นาทีค่ะ ใกล้มากนะคะ เซ็นทรัลเชียงใหม่เฟสติวัลก็แค่ สิบสาม นาทีค่ะ โรงพยาบาลเชียงใหม่ สิบเก้า นาทีเองนะคะ และสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบเจ็ด นาทีค่ะ
ด้านหลังจะมีห้องน้ำด้วยค่ะ เอาไว้สำหรับรับแขกได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ถัดจากห้องเก็บของนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่สองห้องตรงนี้ นี่จะเป็นห้องเก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมหลังบ้านนะคะ มีศาลาเล็กๆเอาไว้นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ บ้านหลังนี้จะเป็นอาคารสองชั้นนะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นห้องทานข้าว แล้วก็จะเป็นห้องเก็บของด้านในค่ะ ถัดมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นบ้านทรงไทย บ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นทรงสุโขทัยเลยนะคะท่านผู้ชม สวยมากๆค่ะ อายุที่ก่อสร้างมาแล้วนะคะ ประมาณ สามสิบห้า ปีค่ะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี บ้านทรงไทยหลังนี้นะคะ จะเป็นไม้สักทองทั้งหลังเลยค่ะ และเสาของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นไม้สักทองค่ะ มีขนาดรอบวง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ นิ้วเลยนะคะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ต้นค่ะ
การยกพื้นสูงและมีใต้ถุนโล่งแบบนี้นะคะ ช่วยให้ลมพัดผ่านใต้ถุนได้สะดวกและก็ทำให้ตัวบ้านเย็นค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูใต้ถุนของตัวบ้านกันก่อนนะคะ บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านทรงไทยยกสูงนะคะ ชั้นเดียว ด้าน ด้านล่างเนี่ยใต้ถุนเนี่ยก็จะมีโต๊ะไม้นะคะ วางอยู่ประมาณ เจ็ดชุดค่ะท่านผู้ชม อย่าแปลกใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยเจ้าของอ่ะเขาตั้งใจไว้รับแขกค่ะ เวลามีงานเลี้ยงเจ้าของก็จะรับแขกกินเลี้ยงกันอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นโต๊ะไม้ เจ้าของให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ มีทั้งหมด เจ็ด ชุด บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิวด้านหลังบ้านค่ะ มีศาลาอยู่ แล้วก็จะมีสวนนะคะ มีต้นลำไย ต้นลิ้นจี่ เพดานของชั้นใต้ถุนเนี่ยนะคะท่านผู้ชมยังมีการแกะสลักของไม้นะคะ ขนาดของเสาไม้สักทองต้นนี้นะคะท่านผู้ชมขนาด ไม่ใช่แค่เฉพาะต้นนี้คือทุกต้นนะคะขนาดนะคะประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ นิ้วเลยใหญ่มากหนึ่งคนโอบไม่มิดเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวต้อยจะพาขึ้นมาดูตัวบ้านกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแวะมาดูเสา ที่อยู่ก่อนทางขึ้นของตัวบ้านกันค่ะจะมีสองต้นนะคะซึ่งเป็นเสาที่แกะสลักค่ะ เสาแกะสลักเนี่ยทางภาคเหนือน่ะไม่ได้มีทุกหลังนะคะไม่ได้มีทุกบ้านนะคะต้องเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านมีบารมีเท่านั้นและเป็นช่างที่มีฝีมือเท่านั้นค่ะ แกะสลักสวยงามมากนะคะ จะมีสองต้นที่อยู่ก่อนทางขึ้นตัวบ้านเลย นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตัวบ้านกันค่ะบอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปพร้อมกันเลยค่ะท่านผู้ชม บ้านทรงไทยหลังนี้นะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดสามร้อยห้าสิบตารางเมตรค่ะมีสามห้องนอนนะคะแล้วก็หนึ่งห้องน้ำห้องน้ำอยู่ด้านบนเลย ช่างที่ทำเนี่ยหายากมากๆแล้วนะคะตอนนี้นะคะ สวยมากค่ะ พอเข้ามาด้านในเนี่ยค่ะจะเย็นเลยนะคะอากาศดีมากค่ะอากาศถ่ายเทนะคะท่านผู้ชมมีหน้าต่าง นะคะดูบรรยากาศ มีหน้าต่างทุกมุมเลย ซ้ายขวา มีสามห้องนอนนะคะ เดี๋ยวพาแวะดูห้องแรกกันก่อนนะคะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไม้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะอากาศถ่ายเทดีมากๆเลยนะคะ ฝ้าเพดานก็ไม่ใช่เพดานเรียบๆนะคะมีลวดลายหมดเลยค่ะมีการแกะสลักหมดเลยนะคะ ก็จะมีตู้ไม้ด้วย จากห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะมาดูห้องที่สองกันค่ะ ห้องที่สองเนี่ยค่ะก็จะมีห้องน้ำนะคะอยู่ตรงกลางเลยค่ะเชื่อมระหว่างห้องที่สองกับห้องที่สามนะคะ ระบบน้ำ ระบบไฟใช้ได้ปกติเลยค่ะ ห้องนี้สามารถมองไปด้านหลังของตัวบ้านได้เลยนะคะ จะเป็นสวน หน้าต่างไม้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีมุงลวดให้ทุกบานเลยนะคะ เอาไว้กันยุงกันแมลง ใช้ได้ปกตินะคะ มีมุ้งลวดหมดเลย ห้องสุดท้ายค่ะ ห้องที่สาม ห้องนี้จะมีเครื่องปรับอากาศให้นะคะ แต่ต้อยเชื่อว่าไม่ได้เปิดหรอกค่ะ ยิ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะ อากาศเย็นสบายมาก
ตัวบ้านทั้งหลังนี้นะคะท่านผู้ชมจะก่อผนังสองชั้นรวมทั้งพื้นบ้านด้วยค่ะ ข้อดีคือจะช่วยระบายความร้อนทำให้ตัวบ้านเย็นสบายแม้ในฤดูร้อนค่ะ กันเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยนะคะ ผนังจะเรียบเสมอกันด้วยทำให้การตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ง่ายและสวยงามขึ้นค่ะโต๊ะไม้โต๊ะนี้นะคะ มีการแกะสลักบอกเล่าเรื่องราวของคนสมัยก่อนค่ะ งานปราณีตมากเลยค่ะ บ้านไม้ทรงไทยสไตล์สุโขทัย มีการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของไทยในสมัยสุโขทัย ให้เข้ากับบรรยากาศและวิถีชีวิตแบบล้านนา โดยบ้านสไตล์นี้นะคะ จะเน้นความปราณีตและลวดลายที่สวยงาม ทำให้เกิดเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีทั้งความเป็นไทยแบบสุโขทัยและล้านนาเข้าด้วยกันค่ะการตกแต่งและการลงทุนในบ้านสไตล์นี้ ไม่เพียงแค่เป็นการซื้อที่อยู่อาศัย แต่ยังเป็นการสะสมศิลปะและมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าค่ะ ราคาของบ้านทั้งสองหลังรวมทั้งที่ดิน เหมายกแปลง เก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ
ความสวยงามของบ้านไม้สักทองหลังนี้นะคะ สวยกว่าในคลิปวิดีโอนี้อีกค่ะ ท่านไหนที่ชอบบ้านไม้สักทองนะคะ บ้านไม้ทรงไทย หาบ้านพักที่จังหวัดเชียงใหม่ ต้อยอยากจะให้ท่านเข้ามาชมได้สัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ส่วนรายละเอียดที่ต้อยไม่ได้พูดในคลิปนะคะ ต้อยจะปักหมุดไว้ในด้านล่างของคลิปค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้ ยังไงคลิปนี้ต้อยขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ